วันนี้จะส่งพระไปที่ไหนบ้าง เป็นพระอะไรบ้าง มาดูกัน จะเป็นเสมาร้อยปี ทองแดงรมดำ พอดีอัดกลางคืนก็เลย ไม่ค่อยชัด กับเสมาร้อยปีเหมือนกัน ทองเหลืองผิวฟ้าแอทองเหลืองผิวรุ้ง สององค์นี้ไปลพบุรี อีกองค์หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนื้อทองเหลืองหลังยัน ทองแดงรมดำ แดงรมดำเป็นหลังยัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใหม่ อันนี้คือกั้นไว้คือกันจมูก แล้วก็ องค์นี้ทองเหลือง ทองเหลืองผิวรุ้ง หลังยันเหมือนกัน บล็อกทองคำ
โอเค อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เตรียมไว้ก่อนพอดีลูกค้ายังไม่ได้แจ้งที่อยู่มา ลืมเขียน ซี โอ ดี ทุกครั้งต้องบอก ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทาง C O D.